สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกๆคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะคะ ก้อยกำลังจะไปตลาด ที่ตลาดเอเชียที่แถวแถวบ้านค่ะ ก้อยก็เลยมาถ่ายคลิปวิดีโอสวยๆฝากทุกคนนะคะ อตอนนี้หิมะก็ตกหมดแล้ว เมื่อเช้านี้ค่ะสวยมากๆเลยที่พวกหิมะมันเกาะกับพวกต้นไม้อะค่ะสวยมากๆก็ถ่ายรูปไว้อยู่แต่ว่าไม่ได้ถ่ายวิดีโอเพราะว่ามันยังเช้าอยู่ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในรถกับก้อยแล้วนะคะเดี๋ยวสตาร์ทรถก่อน วันนี้ก็มีเรื่องเล่าในการขับรถด้วย ก็คือปกติแล้วเนาะรถที่บ้านเราอะที่เมืองไทยอะมันก็จะมีแต่พวกระบบแอร์ทำความเย็น เอ ซี ใช่ไหมคะ แต่ว่ารถที่เนี่ยเขาก็มีทั้งระบบ เอ ซี แล้วก็ระบบฮีเตอร์เลย ก็คือเป็นทั้งสองฟังก์ชันเลย ถ้ามันหนาวเกินเราก็ปรับเป็น เป็นฮีเตอร์ แต่ถ้าเกิดมันร้อนเกินเราก็ปรับเป็น เอ ซี เหมือนบ้านเราค่ะ ก็ตอนมาแรกๆก็แบบ ตื่นเต้นเนาะว่าแบบอุ้ยรถมีทั้งทั้งหนาวทั้งร้อนเลย รวมไปถึงเบาะนะคะ ถ้าเป็นเบาะรถของก้อยเบาะคันนี้ก็เป็นแบบว่า เบาะที่มันเป็นอ่อมันทำให้อุ่นได้ด้วย เพราะว่ามันก็สำหรับรถที่เป็นรถหน้าหนาวอะเนาะ แล้วยิ่ง ก้อยอยู่ใน ก้อยอยู่ในรัฐที่มันหนาวๆด้วย อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าๆเป็นนิดๆหน่อยๆที่ความแตกต่างนะคะ ก้อยก็กำลังจะขับรถตอนนี้ก็รอให้รถอุ่นอยู่ ก็หวังว่าทุกคนจะ เห็นก้อยชัดเจนนะคะในกล้องวิดีโอนี้เนาะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวไปขับรถกันไปกันค่ะ
ฤดูหนาวปีนี้นะคะ เป็นปีที่หนาวเย็นมากๆ หนาวตั้งแต่ต้นปีเลยค่ะ เดือนนี้เพิ่งจะเดือนหนึ่ง แต่หิมะเนี่ยเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นปีที่หนาวไปทั่วทั้งสหรัฐอเมริกานะคะ ไม่ใช่แค่รัฐที่ก้อยอยู่เท่านั้น รัฐที่ไม่เคยหนาวก็หนาวค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้าคุยกับพี่สาว พี่สาวบอกว่าอากาศทางแอริโซนาที่แกไปเที่ยวก็หนาวค่ะ รวมไปถึงทางรัฐฟลอริดานะคะ โทรไปคุยกับน้า น้าก็บอกว่าต้นไม้อะที่ปลูกไว้ต้นมะละกอกำลังจะได้กินลูกอะ มันตายหมดเลย เพราะว่ามันหนาว ปีนี้ก็เป็นปีที่ก้อยว่ามันเป็นปีที่หนาวมากๆเลยนะคะ แล้วหิมะก็เยอะมากๆเลย วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่อากาศก็ยังหนาวเย็นเหมือนเดิมค่ะ แต่ก็เป็นวันที่สวยงามนะคะ ดูจาก ต้นไม้ริมทางนะคะ เวลาที่เราขับไปเราก็จะเห็นหิมะฟรอสต์เกาะที่เต็มต้นไม้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ในความหนาวเย็นก็ยังมีความสวยงามให้เราได้ดูกันได้รับชมกันนะคะ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะในวันขึ้นปีใหม่ แล้วก็จะขอให้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในคลิปหน้าค่ะ ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคน บ๊ายบาย